ฐานนางใหม่สดๆเพิ่งเข้าเอลซอสวันนี้เลยนะครับ กับ ทานางวาเลนไทน์หมีน้องหมีที่น่ารักนั่นเองนะฮะอภินันทนาการจากแฟนคลับนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ ถ่ายรูปใน Elios Studio นะฮะ โอเค วันนี้ก็ยังคงอยู่กับดันลับเดอะซีรีส์นะฮะ ถึงแม้เราจะนอกเรื่องกันไปบ้างเมื่อตอนเปิดคลิปก็ตาม ค้างไว้ที่ Set Effect ของ 2x นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Set Effect นี้กันนะฮะก่อนอื่นผมขอใส่ครบเซตก่อน 3 4 5 ประดับอีก โอ้ย ประดับมันอยู่ที่หน้านะฮะ ปิดยังไงมันก็ปิดยากครับ ยกเว้นแต่ว่ามันมีชุดคลุมที่มันปิดหน้านะครับ โอเค และเนื่องจากว่า 2x เป็นชุดที่เน้นการ passive มากกว่า ดังนั้นเราจะ ค่อนข้าง ต้องเตรียมห้อง PVP ไว้นะฮะ แต่ว่ารู้สึกห้องที่ผมนัดไว้กับเพื่อนอยู่ไหนแล้ว เอามาเดี๋ยว ผมรอห้องเพื่อนอยู่ครับ ปาหน้านะ ใช่ห้องนี้ปะไม่น่าใช่นะฮะ นี่ไงพี่หมีใส่ลุงมาแล้วครับ โอเค เรามาบรีฟกันก่อนเลยนะฮะว่า ชุด 2x ทำอะไรได้นะครับ โดย option ของแต่ละส่วนของ 2x เนี่ยจะเน้นไปที่การบวกพลังชีวิตเป็นหลักนะฮะ ซึ่งค่อนข้างบวกมาได้เยอะพอสมควรครับ รวมๆแล้วบวกมา 14% แล้วก็ที่เซต5ส่วนเมื่อถูกโจมตีมีโอกาสที่เราจะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพและเวทมนต์เนาะ แล้วก็เมื่อถูกโจมตีเมื่อเลือดต่ำกว่า 35% เนี่ยจะมีโอกาสที่เราจะ ต้านทานการโดนโจมตีติดคริแล้วก็ป้องกัน damage เสริมฟื้นฟู mana เพื่อ เมื่อถูกโจมตีมากขึ้นด้วย แล้วก็บวก Max MP ด้วยนะครับ เดี๋ยวบวก Max MP ผมออกไปให้ดูข้างนอกก็แล้วกันเนาะ ว่ามันบวกจริง ส่วนเซต6ชิ้นทำงานแค่ใน dungeon เท่านั้น ในนี้ผมขอถอดอาวุธออกก่อนนะครับ ยังไงก็พอมีชุดบวกกับประดับก็5ส่วนแล้ว เอาจริงๆเอาประดับออกแล้วเอาอาวุธใส่เขาก็ได้นี่หว่า โอเค พร้อมลุยครับ เฮ้ยเดี๋ยว ใส่อาวุธได้ มี damage เสริมได้ ตรงนี้ผมจะ test ให้เพื่อนๆดูว่าผลของการต้านทานค่า critical ที่เมื่อเลือดเราต่ำกว่า 35% นะครับ โอเค เราจะให้เพื่อนรุมกระหน่ำผมด้วยค่า status critical ปกตินะฮะ ก็ไม่เป็นไรเสริม <laughs> หลักๆผมจะให้มา test set effect เฉยๆครับ
자, 준비됐죠?
โอเค ที่ผมเลือกห้องฝึกห้องมานาคือเราจะไม่มีปัญหาเรื่อง การ ตีบวกของอาวุธมาข้องเกี่ยวเท่าไหร่นะฮะ จะสังเกตว่าผมก็จะถูกเพื่อนตีมี critical อยู่นะครับ นี่มี buff กิลด้วย โอเค ตอนนี้เพื่อนผมมี buff กิลอยู่นะฮะ ก็คือ buff มือไฟฟ้านะครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมก็ยังตีโดนตีติด cri อยู่
이럴 수는
ดังนั้น เซต 2x เพื่อนๆที่จะหวังจะเอามาใส่ทำลงPVP ก็ให้ทำใจไว้อย่างหนึ่งเลยนะครับ ว่ามันไม่มีผลกันพวก buff ไฟฟ้ากิลหรือว่า buff Oath of Rune ได้ ผมให้ลองอีกรอบนะฮะ
안주
โอเค
블루메 라이트
ระหว่างฮิว นี่ฮะติด buff มาอีกแล้ว เราจะให้เขา หวดผมไปเรื่อยๆจนกว่าเลือดลดนะฮะ โอ้โหโอ้โห
멜로디
เอาละฮะตอนนี้เลือดผมน่าจะต่ำพอสมควรแล้ว แล้วเขาก็ติด buff มาอีกแล้วนะครับ
블루메 라이트
สักครู่นะครับ โอเค ก็ยังมีนะ โอเคครับ น่าจะไม่มีแล้ว ผมก็ไม่น่าจะโดนตีติดคีย์แล้วตามทฤษฎีนะครับ
자, 안으로 들어와.
ก็ลองให้เพื่อนดูหัวดูอีกเรื่อยๆ ก็ไม่ตีติดคีย์แล้วนะฮะ แต่อะไรคือมือสายฟ้ามาอีกแล้ว
노래하듯이 조화의 노래로. 디아몬 블랙. 자, 지금부터는 슈터.
ระหว่างนี้ผมก็ฮิวพลังชีวิตตัวเองไปเรื่อยๆครับ
자, 함께 나아가 볼까요?
โอเค ระหว่างรอมือไฟฟ้าเข้าหมดนะฮะ โอเค ลองใหม่นะฮะ ก็ ยังตีติดคีเพราะว่า damage ผมมานะครับ เลือดผมเกิน 35% ไปตะกี้โอเคตอนนี้ผมต่ำแล้วก็ไม่น่าจะมี ตีติดคลิหลุดมาแต่ว่าก็อุปสรรคยังไม่เหมือนเดิมครับคือมือไฟฟ้านะ
자,
โอเค ลืม Caps Lock ต่อไปคือประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เซตนี้ใช้กันฉายา Oath of Rune ได้ไหมซึ่ง จากสมมติฐานของเราก็คือคิดว่ามันไม่น่าจะกันได้นะครับเพราะว่าจะขนาด buff Critical Counter ของกิล buff Critical Counter คือท่า buff นี้นะครับเป็น buff ของกิลนะต้องมีกิลที่อัพ skill นี้มาเท่านั้นถึงจะใช้ได้นะครับ Critical Counter เมื่อระหว่างโจมตีหรือถูกโจมตีมีโอกาส 3% ที่การโจมตีเราจะ Critical ติดคริแน่นอน 15 ฮิต เป็นท่าที่ดีมากๆแถมอยู่ 30 วิด้วยนะครับก็คือ ถ้าเกิดตีไม่ครบก็ หมดเวลาโดย sub effect จะเป็นมือเป็นรูปมือสายฟ้าที่ตัวศัตรูนะฮะโอเค
내가 여신의 곁으로 인도해 줄게 요.
เหมือนเดิมครับเราจะรอให้เขาหวดจนเลือดผมเหลือปางตายพอสมควร นี่คือติด Oath of Rune แล้วนะฮะ คลิกมาแบบนี้ แล้วก็มี buff กิลมาอีก โอ้ยโคตรเจ็บ เจ็บมาก
자, 안으로 들어와.
โอ้โหขนาดมีเมโลดี้มีเมโลดี้นะฮะ เจ็บมากจริงๆครับ โอ้โหกินปลาก็ไม่ใช่เรื่องตลกอาย
노래하듯이 루메 라인. 자, 안으로 들어와요. 짱치
มีความแหลกเล็กน้อยนะครับ โอเคลองใหม่สิ หวด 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 หวดก็ยังไม่โดนนะฮะยังไม่มีติดคลิกออกมานะครับเพราะว่ายังผล Oath of Rune อยู่ แต่พอติดโอ๊ตก็นั่นแหละครับลงไปกองเลย <laughs> สรุปก็คือการ OR ไม่ได้นะฮะ ตามที่เราสันนิษฐานเลย ดังนั้นประโยชน์มันมีอะไรบ้างเนี่ยเซต 2x เนี่ย <laughs>
자,
โอเค
안으로 들어와요.
ปาใส่หน้าโอ้โห 46,000 ครับ
좋아의 노래를
นี่ขนาดเพิ่มบวกผลเพิ่มป้องกันมาแล้วนะฮะเพื่อนๆ
잘 가요.
<laughs>
잔치 아우로라 블루메 라인.
โอเค มา เราร่างกายเราต้องการปะทะมากตอนนี้มาเลย โหมีการยืนไปรอ medic โอเคมาแล้ว buff แล้วปาใส่หน้าแตกพัว อย่างเจ็บครับ นี่ขนาดนี้ผมมีเมโลดี้กันอยู่นะ แต่ 2x นี่แทบไม่ได้ช่วยผมเท่าไหร่เลยแต่ขอลองดูเมโลดี้หมดแล้วอะ ปวดได้ โอ้โหติดอย่างว่องไวครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย 2x ไม่ได้ช่วยผมให้หลุดจากผลของ critical ของฉายาโอออฟลูนได้เลยนะ พัว แค่ปาดอกแรกก็ 70,000 เข้าไปแล้ว <laughs> นอนลงไปกองกับพื้นนะครับ โอเคอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ มา ต่างดีครับเมโลดี้ลด damage 40% แล้วปามาควบ <laughs> ฉายาหมดแล้ว <laughs> โอเค เพื่อน set up เยอะเกินไปนะครับ <laughs> โอ้ไม่เอาไม่เอาโอ้ยเปอร์กี้ แอะ <laughs> ดอกแรก 110K บ้าไปแล้ว โอเค <laughs> สรุปผลการทดลองนะครับ กับเกี่ยวกับเรื่องผลเซต 2x นะ ผลบวกป้องกันแล้วก็ผลการต้านทาน critical จะไม่มีผลกับพวกฉายาหรือ passive ใดๆก็ตามที่บังคับให้ติด critical 100% นะครับตัวละครที่มี passive critical 100% อย่างเช่น Night Watcher หรือว่า Reckless Fit ก็ยังสามารถตีติด crit เราได้อยู่นะ แล้วก็ mana gain เมื่อโดนโจมตีก็อาจจะเห็นผลไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำเปรียบเทียบมาให้ดูชัดๆว่า mana เมื่อโดนตีกับปกติกับตอนที่โดน buff มันเยอะเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องป้องกัน damage เสริม อันนี้จะค่อนข้างชัดเจนนิดหน่อยคือ damage ตอนเคาะแบบ หลังๆจะลดไปนิดนึงครับ เนื่องจากผลของมันบล็อก damage เสริมเอาไว้ โอเค เรามาดูเกี่ยวกับ max mana กันดีกว่าครับ ผมใส่ 4 ส่วนไม่ได้เอฟเฟกต์5ส่วนนะฮะ ไม่บวก mana นะครับ ตอนนี้ mana ผม 563 นะฮะ ผมใส่ปุ๊บ บวกมาเป็น 608 ครับ เพิ่มมา 45 ซึ่งตรงนี้จะนับมาจากผล passive เท่านั้นนะครับ ก็คือ passive ผมทำให้มา max mana ผมคือ 450 บวกมา 10% ก็ 45 พอดี โอเค ไปดูหน้าตาผลพิเศษเมื่อใส่เซต 6 ชิ้นกันครับ ผมต้องเข้าดันนะ ไม่จำเป็นครับ ห้องเห็ดก็ได้ นี่เลย โอกาสติด 2% เท่านั้นครับ คือการ summon บอสหุ่นออกมาช่วยเราโจมตีครับ นี่โห ออกมาอย่างว่องไวครับ เนี่ยฮะ มาแล้วก็ไปแค่นี้แหละ เราเอาตัวที่ทนไม้ทนมือกันหน่อยนะครับ มา ผมว่าผมเรียกมาหลายๆตัวดีกว่า โอเค รอสักครู่นะครับ ต้องใช้เวลาสักพักในการตีให้ติดผลใช้ยา นี่ขนาดรัวแซดไปยังไม่ติดเลยนะ อ่ะ buff เพเซนด้วย ตีจนกระทั่งตายมันยังไม่ติดเลยครับ ดังนั้นอย่าคิดว่า 2% มันติดง่ายนะผู้ชมอ้อย <laughs> แทบไม่ติดเลยอะโอเค เอาใหม่เพเซน damage ตอนยิงเพเซนมันแรงมากนะฮะ ยังไม่ติดครับ ดูฮะ ขนาดรัวขนาดนี้ผมยังไม่ติดเลยอะ โอ้โห ติดยากติดเย็นครับ โอ้มาแล้ว โอ้โห ตัวโตมาก เนี่ยฮะ ก็เหมือนกับท่าตอนที่เราเจอใน 2x เลยนะครับ ก็คือทุบลงไปแล้วก็เป็นระเบิดเชนออกไปนะฮะ นี่ครับมาชัดๆ เน้นๆ damage แรงพอสมควรอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอทดสอบ mana gain หน่อยนะ เดี๋ยวมันไปโดนข้างล่างได้ไงวะ hitbox หลอนมากครับ โอ้โห มาแล้วดู mana ครับ เน่ามากเน่าสนิท โอเค อย่าหวังเขาเรื่องเกม mana ฮะ ก็น่าจะเป็นอันจบการรีวิวของเซต 2x ไว้แค่นี้นะครับ ว่าเหมาะกับสายแท้งก็จริงแต่ว่ามันไปใช้กับ PvP ได้ยากพอสมควรเนาะก็น่าจะเหมาะกับการแท้งในดันมากกว่าครับ โอเค แต่เนื่องจากผลการบวก max mana เยอะเนี่ยสายที่ max MP เยอะๆเนี่ยก็บวกเพิ่มได้ถึง 45-50 เลยนะ ก็ถ้าเกิดต้องการความถึกแล้วก็ต้องการ max mana มากๆ อย่างโมจิเนี่ยต้องการแน่ๆ ถูกไหมครับ เพราะว่าใช้บูเม่ได้ เนี่ยครับ max mana 608 ผม heal ทีละ 36 นะ ที่หมายถึง heal mana ครับตัวผมเอง ซึ่งการที่ผม heal mana เยอะเนี่ยก็จะทำให้ผมเป็น skill อื่นได้มากขึ้น โอเค ปิดคลิปครับ